สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนูนะครับ หรือชาวราศีธนู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ประจำเดือนมกราคมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนูนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มี ความสุขมากๆในช่วงปีใหม่ในปีนี้นะครับ ศักราชใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเวลาสากลนี้นะครับ ตนุลัคนาของท่าน คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ได้โคจรไปสถิตที่ราศีกัน ภพกัมมะนะครับ เป็นปรเกษตรนะครับ ในช่วงนี้ ทำให้ท่านอาจจะมีผลในเรื่องของการกระทำในช่วงระยะเดือนนี้นะครับ ของคุณอาจจะเกิดในเรื่องของความคิดการกระทำนะครับ ที่ไม่ค่อยเป็นตัวเองมากนัก อาจจะมีความคิด แปลก แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ซึ่งคำว่าปรเกษตรนี้นะครับ แปลว่าไม่มั่นคงนะครับ หรือแปลว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แต่ยังถือว่าเป็น เรือนที่ส่งผลที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็น ธาตุเดียวกันนะครับ มาสถิตถูกธาตุทำให้ เกิดความมั่นคงได้ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นะครับ สำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ ก็ ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นตัวเองมากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะมีความคิดที่ไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องของการกระทำการงานมากขึ้นนะครับ และยังมีดาวพุธนะครับ และดาวอาทิตย์ที่โคจรไปทับลัคนาของท่านนะครับ ทำให้ท่านอาจจะรู้สึกมีความ คิดนะครับ แล้วก็ไอเดียอะไร ใหม่ๆนะครับ ในเรื่องของการทำงานหรือว่าการทำบางอย่างที่ร่วมกับ คู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนนะครับได้ และอาจจะส่งผลสำเร็จได้ดีนะครับ ในรูปแบบ ที่เตรียมการเอาไว้ได้นะครับ หรือการเก็งการเอาไว้ได้นะครับ เกณฑ์การงานของชาวราศีธนูนะครับ ในช่วงเดือนนี้ การงานของ คุณนะครับ ในเดือนมกราคมดาวพุธนะครับ ได้มากุมลัคนาในราศี ธนูนะครับ ทำให้ ท่านนั้นอาจจะมีความ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีความคิด มากขึ้นนะครับ มีการต่อยอดมากขึ้น ทำอะไรใหม่ๆ ได้มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของ การทำงานทำสิ่งใดใหม่ๆ มีความคิดที่อาจจะทำงานหรือศึกษาอะไรใหม่ๆได้นะครับ มีโปรเจกต์งานพิเศษในเรื่องของการทำงานการศึกษาอะไรต่างๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในช่วงนี้นะครับ มีประสบ มีมีความที่จะประสบความสำเร็จได้สูง มีเกณฑ์ที่จะมีลาภมีผลได้มากนะครับ สำหรับชาวราศี ธนูในช่วงนี้นะครับ คิดอะไรก็มักจะ เป็น จะคิดได้ดีนะครับแต่ว่า ในความคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้เนี่ยมักจะต้อง เหมือนกับว่าต้องแก้ไขปัญหาก่อนนะครับแล้วถึงจะได้และอาจจะต้อง เหมือนกับต้องเข้าไปจัดการการแก้ไข นะครับมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ปัญหาต่างๆนะครับลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าชาวราศีธนูจะเก่งในเรื่องของการจัดการแล้วก็ในเรื่องของการประสานสิ่งต่างๆให้เข้า ที่หรือว่าเป็นการนักแก้ไขปัญหาได้เยี่ยมนะครับ ในราศีหนึ่งเลยนะครับของชาวราศีธนูนะครับเป็นความสามารถพิเศษนะครับยังไงก็เหมือนกับว่าถ้าเราคิดหรือว่า แก้ไขอะไรโดยการใช้สติมากขึ้นนะครับชาวราศีธนูก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆได้ดีนะครับ ในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนะครับในช่วงนี้ดาวความรักของท่านนะครับได้โคจรไปสถิต ใน ไปสถิตใน เรือนภพวินาศของลัคนานะครับ ทำให้ ท่านนั้นอาจจะรู้สึกในความเครียดกดดันนะครับในเรื่องของ คู่ครองในเรื่องของการเกี่ยวพันเกี่ยวกับเงินทองมากขึ้นนะครับและอาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงมากขึ้นในระยะนี้มีการวิตกในเรื่องของ การงานต่างๆหรือว่าเครียดอะไรมากขึ้นนะครับในเรื่องของความรักมากขึ้นเราอาจจะเป็นในเรื่องของการเก็บกดบางอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของ โครงการต่างๆได้สูงนะครับและอาจจะนำมาไปสู่ปัญหาหรือความขัดแย้งได้สูงในช่วงนี้เลยนะครับยังไงก็ต้อง ใช้สติแล้วก็ในเรื่องของปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็จะเกิดผลดี ได้นะครับ ยังไงใครที่ชอบนะครับก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ